อยู่ที่กรุงเทพเลยแล้วทำไมถึงเลือกมาทำที่คริสตัลคลินิกคะลูกค้า
เราจะได้รักษาที่นี่ต่อเนื่อง เรามั่นใจว่าได้รักษากับคุณหมอก็คือปลอดภัย 100%ค่ะ ครั้งที่สองค่ะมีคนทักค่ะก็คนในครอบครัวก็ทักว่าเอ๊ะทำไมหน้าใสขึ้นไปทำอะไรมา แล้วก็เพื่อนที่ทำงานก็ทักว่าหน้าใสขึ้น ส่วนตัวก็รู้สึกว่าพอทำไปแล้วอ่ะหน้ามันรูขุมขนเล็กลง รู้สึกว่าแต่งหน้าติดขึ้น รอยสิวก็จางลงด้วย